บ้านสี earth tone ทาวน์โฮม 2 ชั้นจากค่ายพฤกษา ราคาพิเศษกับโครงการพฤกษาวิว 41/1 ที่ได้พื้นที่ใช้สอย 25 ตารางวา 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ หลังนี้ได้พื้นที่ข้างบ้านสามารถตากผ้าได้อย่างง่ายดาย เป็นจุดทางเดินที่เชื่อมต่อเข้าไปยังห้องครัว ทำเลใกล้นิคมบางกะดี 5 แยกปากเกร็ดเดินทางสะดวกสบาย พร้อมเฟอร์นิเจอร์สามารถเข้าอยู่ได้เลย เปลี่ยนพื้นกระเบื้องและฝ้าที่มาพร้อมไฟดาวไลท์ดวงเล็กน่ารัก พื้นที่หลังบ้านทำครัวไว้แบบสวยๆ เปลี่ยนจากประตูไม้เป็นประตูกระจกอลูมิเนียมบานเลื่อน และพื้นที่ห้องครัวกว้างมากๆ พร้อมกับฝ้าสูง โทนสีสไตล์คนไทย ก่อเคาน์เตอร์ครัวพร้อมใช้งาน และได้พื้นที่ซักล้างในบ้านด้วย ห้องน้ำปูกระเบื้องให้สุดเพดานเลย พร้อมเปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดทั้งชั้นบนและชั้นล่าง ขึ้นมาต่อกับห้องนอนชั้นบน Master Bedroom มีขนาดกว้าง หน้าต่างมุ้งลวดเหล็กดัดเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผม ห้องนอนย่อยสามารถใช้เป็นห้องพระหรือว่าห้องนอนบุตรหลานได้อย่างสะดวกสบาย หลังนี้ทำเลดีราคาจับต้องได้ ยื่นสินเชื่อง่ายแบบไม่ต้องวางดาวน์ถ้าใครสนใจหลังนี้ติดต่อบริษัท Startup Up Real Estate ได้เลย